បើខាងក្រោមអញបាក់
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ
គ្នាវាតែមិននេះ
อะไร พูดอะไรเนี่ย
อ๋อ ก็เหมือนไอ้นั้นนะ บิ๊กซีอ่ะ
ស្ដី Big C?
อ๋อ ฝ่ายประชาสัมพันธ์เหรอ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์บิ๊กซี
แปลเป็นยังไง
គ្នាប្រชาสัมพันธ์นะแก
ស្បាត់ដល់សលេងគេអញឈប់ចូល Big C
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
เออ
กุญแจรถนะครับ WMIN
เฮ้ย
ก็ไอ้ตัวนี้ทะรุ่นสไน WMIN
W ឯណា
อ๋อ
អានេះគេហៅតួ B
ក៏អញចាប់ណោ
ងងង
អីបើអញឆ្លាតឡើយគឺម៉ូស៊ីខត្រូវ
นี่อ่านไม่ถูก เดี๋ยวให้ครูซุยสอน
เอานาครูซุย
ไม่รู้
អនេះនើខនរណានេះនេះ
ดานี่แม่นี่ก็รันเม็ด
ใครทำกุญแจรถหล่นหายนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะครับ มารับได้หลังเวทีนะครับ
ค่าไถ่ ค่าไถ่
ค่าไถ่ด้วยเบียร์หนึ่งลัง
สุดยอด អញដល់រកសេវិនឡើង 3 គីឡូជាង
อันนี้คือมันลวกเซเว่น ปตท. ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์ รู้អញដល់ទៅឡៃអ៊ីណូ
เนี่ย គេបាច់ដងឆ្ងាយเลย
គេបាយពងរ៉ារីយសៀក្រ
ไอ้ปูด พ่อแม่พี่น้องเขาขอเป็นภาษาไทยเยอะๆ เพราะแถวนี้มีแต่ลาว
พูดตรงนี้เลยครับ พวกคุณท่านถ้ามีโทรศัพท์คนละเครื่อง
ทำไมอ่ะ
ยกขึ้นมาเลยครับ ไทยกด 1
ไทยกด 1
เขมรกด 2
เขมรกด 2
ลาวกด 3
ลาวกด 3
อังกฤษกด 4
ไม่ต้องกดสี่เลย
นี่ พวกแกหายหน้าหายตาไปไหนกันตั้งแต่เช้า
ไปวัดมา ไปเตรียมงานวัด
อ๋อ นี่พวกแกไปเตรียมงานวัดกันเหรอ
จ้า ส่วนฉันไปอยู่สี่แยกไฟแดงตรงนี้มา
ไปอยู่ทำไมอ่ะ
ลวกพวงมาลัยโอ้ย
ทุกวันนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
เออ ไอ้เธอครบสอบ ยกลิงลิเกชงายลวกพวงมาลัย
นี่
មកតាមនេះទៅលក់ខ្លួនសិន អស់ហើយ
អញអ៊ីលអញគឺឆាប់ញ៉ៃលអញ
ไปเตรียมงานวัดกัน นี่ฉันมัวแต่มาหากลอย
นี่มาชวน
พอดีเลย ฉันก็มาชวนกลอยไปเที่ยวงานวัดเหมือนกัน นี่ว่าแต่วัดของเราปีนี้มีอะไรจัดบ้าง
มีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นไอ้รำวงนี่ รำวงสำคัญ
ใช่ รำวงด้วยปีนี้
ก็อยู่รำวงชาวบ้าน
จริงเหรอเชะ
ใครจะไปรำก็รำได้ เดี๋ยวเคลียร์ให้
เดี๋ยวฉันแอบไป
หน่อยก็แล้วก็มีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นล้วงหำพระ
เฮ้ย ไห ล้วงไห ล้วงไห
ไหทองคำ
ไหทองคำ
ลูกคอ ลูกเนี่ย ลวกบังลูกคอ
อ๋อ ลูกคอ
เด้อ รีบตามกันมา
เดี๋ยวฉันตามไปนะเพื่อนนะ
โยตุโถย
พี่กล้าจ๊ะ
ดีจังเลย มีรำวงด้วย กลอยจะได้พาเพื่อนของกลอยเนี่ยไปเปิดหูเปิดตา
ดีเหมือนกัน จ้ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวงานวัดกันนะจ๊ะ
จ้ะพี่กล้า
สุริยนต์ย่ำสนธยา เอ๋ย กาจะกลับคืนรัง คิดถึงคู่ที่เคยอยู่กิน คิดถึงถิ่นแห่งความหลัง คิดถึงนางที่เคยกอดไม่เคยพร่ำพรอด มาหยอกเย้าปานชะนีแม่นงเยาว์ แม่จะคิดถึงเราหรือเปล่า เอ๋ย เอ๋ย โอ้ละนายหน่อยเอ๋ย ไปกันเถอะจ้ะ กานแก้ว ไปกันเถอะจ้ะ
ความรักของเจ้ากล้า เด็กน้อยบ้านนา ที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ตั้งแต่เกิด มาทางนี้ม้าหมุนหมุนติ้วติ้ว รอบละ 20 บาท ม้าหมุน ม้าหมุนติ้วติ้ว รอบละ 20 บาท มาทางนี้ครับผม เชิญมาทางนี้ครับ ม้าหมุนครับผม ม้าหมุน หมุนติ้วติ้ว
เลยนะจ๊ะ ด้านนี้ลูกนิมิตของเราก็หมุนติ้วติ้ว เอาเอ้ย ชิงช้าสวรรค์จ้า
ม้าหมุนครับ ม้าหมุน
ม้าหมุน ม้าหมุน กรุณาเบาเสียงด้วยนาย
จ้า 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 จ้า
เสียงมันรบกวนมาทางกรรมการวัด
ครับ ครับ ครับ
เขากำลังหาเงินเข้าวัดด้วยลูก
ครับ ครับ
กราบเรียนเชิญ
เอามาทางนี้ครับผม มาทางนี้ มาทางนี้จ้า นายจ๋า นายจ๋า มาทางนี้ มาทางนี้ วันนี้เรามีงูมานะครับ วันนี้เรามีงูมาแจก มาแจกให้ดูนะครับ วันนี้มีงู มาเชิญทางนี้ครับผม มีทั้งงูเขียว มีทั้งงูกินกบ มาทางนี้มีทั้งงูเหลือม งูจงอางนะครับ มาทางนี้ เชิญครับผม มานี่ อีกสักครู่เราจะปล่อยเมียงูครับผม มาดูทางนี้เมียงูครับ เดี๋ยวจะเปิดงานก่อน
จ้า จ้า จ้า
กระผมในนามกำนันมะม่วง กิ๊กครูสุย กระผมดีใจเหลือเกินที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมา เอาละ จะบอกท่านเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยมัคทายก
ครับ
พร้อมด้วย อันนี้ใครนี่
แม่ครัว
แม่ครัวประจำวัด วันนี้ถ้าใครมีเรื่องจับเข้าคุกให้หมด เข้าใจไหม อ๋อ เจ้าหน้าที่เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ใครไม่เห็นหน้ากำนันมะม่วงกิ๊กครูสุย จับให้หมด
จับให้หมด
อันนี้กิ๊กครูสุย
กิ๊กครูสุย
ถ้ามึงกิ๊กครูสุยจริงๆ นายพงษ์
ทำไม
กูว่าครูสุยอยู่ไม่ถึงเกษียณหรอก
ทำไม ทำไมล่ะ
โอ้ มึงคือจิตอกครูสุยจนเสียศูนย์เลย
เอา วันนี้ห้ามใครมีเรื่อง
โอเค
ใครมีเรื่องจับให้หมด
จับทุกคน
แต่ยกเว้นอยู่สองคน
ใคร
นั่นก็คือไอ้เกริกไก่เกรียง เข้าใจไหม รู้เข้าใจกันไหม
เข้าใจครับ
ไอ้เกริกไก่เกรียงเนี่ยเป็นหลานของฉัน อ๋อ ห้ามจับเด็ดขาด
ห้ามจับเด็ดขาด
มีเรื่องนิดๆ หน่อยๆ ก็ปล่อยกลับบ้านไป
โอเค
แต่แบบนี้จับเลยนี่ แบบนี้จับเลย เข้าใจไหม
แบบนี้จับไม่ได้ เขาให้ราง วันคู่
นี่ก็จับเหมือนกันนี่ จับไปให้หมดนี่
จับไปไหน
จับไปเลยนี่ หนีผัวมาดูลิเกทั้งนั้นนี่
โอ้ จอยไปได้นกปะเตี้ย
เดี๋ยวหลวงพ่อ เดี๋ยวไปในกุฏิก่อน เดี๋ยวจะไปเคลียร์บัญชีวัด
นี่
เชิญ เชิญ เชิญ
นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์เอเลี่ยนไป
เอ๊ะ เชิญว่าหลวงพ่อไม่ได้จะไปเคลียร์บัญชีอย่างเดียว
ปล่อยพระเอกตระโปะดู
ยังไง
โอ้ย
គិតได้អញ
គិតយ៉ាងណា
ลิเกกล้วยหอมนี่จ้างนี่ 7-8 หมื่น ลิเกอันดับแรกของอีสาน อันดับ 2 ของประเทศไทย แต่ตูดลิเกไม่สมราคาเลยมึง
นี่ขนาดคนตะปูอาคลีนปะเนี่ยเนอะ
เปิดตูดอย่างนี้นะ ลิเกลดเหลือ 25,000
นี่
อี 25,000 អញจะថាថ្លៃ
อะไรที่เจ้าหน้าที่
<laughs> ไอ้พลิกตะบากมา
อ้าว
อ่ะ
มา มา
ต่อไปถึงช่วงรำวง
เชิญ เชิญเลยนะฮะ
พิธีการถึงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ถึงช่วงรำวงเลยจ้ะ
รำวงเริ่มหรือยัง
กำลังจะเริ่ม จะทำบุญกันหรือยังจ๊ะ
ทำแล้วจ้ะ จะมาเต้นรำวงนี่ แล้วไหนสาวรำวงอะ
นั่นไงข้างล่างไงจ๊ะ
นี่ก็เป็น
จะเอาแนวไหนเลย
ไม่เห็นเหรอนี่ ข้างหน้านี่ไปทำไฮไลท์ผมสีขาวมาเห็นไหม
ยังเป็นไฮไลท์
โอ้ย
ก็สเกา
เอกทัศน์แต่โจรเพื่อไฮไลท์
អាមើម៉ែគេអុយទៅជ្រក់សក់ គឺទៅជ្រក់តែធ្មេញខ្មៅ
เองก็ជ្រក់ដូចម៉ែដេញ
មួយយីហោមួយនេះធ្មេញអញ
អញគិតឆាយងាប់ងាយមួយយ៉ាង
អូយ
អាគេបានលៀលីគេបាក់លៀបលីបទេ
แล้วก็โอ้ย
ស៊ីមកលូលក្រហមបង
អញប្រយ័ត្ននោះ
ถ้าอย่างนั้นแล้วนี่รำวงจะเริ่มตอนไหนเนี่ย
ตอนนี้
เริ่มตอนนี้เลย
ฉันจะมาเต้นกับแฟน
อ่ะ จาน จาน รำวง รำวง
เราเปิดฟลอร์มาเลยนะจ๊ะ ประเดิมเลย ใครอยากจะร่วมสนุกรำวง ซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเลยนะจ๊ะ
รอบนี้ต้องซื้อตั๋วไหมเนี่ย
เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว អាមានគ្នាក៏កម្មការណាខ្លាចអើយ អាមើលស្រុកឯងពីថងលោកបាត់តាំងមក
พอดีช่วงนี้ช็อตเงินไม่ค่อยมีเงิน ขนาดจะเข้าห้องน้ำยังไม่กล้าเข้าเลย
โอ้ กูเข้า คนอื่นเข้าห้า กูเข้า 10
จ้า เต้นได้ทุกคนจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยะ จ้า
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยะยะ
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายพายลิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง อ่ะ ลอยลอยกระทง อ่ะ ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วก็ออกมารำวง
อาจารย์
รำวงวันลอยกระทง อ่ะ รำวงวัน ลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ หมดรอบ
รอบนี้หมดแล้วนะจ๊ะ รอบฟรี
วันนี้ให้รำวงโยยเจริญ
ចង់វត្តដាច់ទូណយ
មែនហើយ
มัวแต่รำนานวัดขาดทุน อ่ะ รอบต่อไปซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเลยนะจ๊ะ อ่ะ มิวสิกจ้า
มันๆ เลย มันๆ เลยดนตรี เขาเหมาไว้มันๆ เลย
ไปเลย อารมณ์ดี เดี๋ยวยิ้มเอานะจ๊ะ
ลอย เดี๋ยวกูเข้าไปหากลอยเอง ลอยจ๋า เต้นกับพี่เลี้ยงหน่อยสิ ลอย ไอ้กล้า ลอยจ๋า เต้นกับพี่เลี้ยงหน่อย ลอย ไอ้กล้า ลอยจ๋า มาเต้นกับพี่เลี้ยงนี่ เฮ้ย กูบอกให้ลงไป
อันนั้นเนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าเกรียงต่อยไปหน้าพี่เจ้ากล้า
อะไรวะ
เจ้าหน้าที่ว่าไงเจ้าหน้า
อ๋อ อาเช
มันก็เราหมด
เจ้าหน้าที่ตัวนา
อากีบัญต่อยกันเจ้าหน้าที่หายเกรียบ
อ๋อ เจ้าหน้าที่หายแล้วกรรมการอยู่ทำไม
เจ้าหน้าที่
มาดิ พวกมึงอะ ใครเก่งอะ มาสิ
นี่ ถ้าเกิดว่าเมากันมากแล้ว ก็กลับบ้านไปนอนเถิด
ใครเมากัน
มึงแหละเมา
พวกมึงอยากมีเรื่องกับกูหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เราไม่ได้อยากมี เรามาเที่ยว เรามาทำบุญ ที่นี่มันงานบุญงานกุศล จะมาดื่มเหล้าดื่มสุราในวัดกันได้ยังไง
มึงเป็นใครเนี่ยมาบอกพวกกู
ใจเย็นนะ
มึงไม่รู้เหรอว่าพวกกูเนี่ยหลานใคร หลานกำนันมะม่วงเว้ย
ฉันรู้ดีพี่เกียร์
ใจเย็นๆ
แต่มาในวันนี้ฉันไม่ได้อยากมีเรื่อง กลับบ้านไปเถิด
แต่กูอยากมีเรื่องกับมึงนี่
ไม่อยากมีหรอก งานวงงานวัดอย่ามีเรื่องกัน
มาช่วยมีเรื่องกับกูหน่อยสิ
โอ้ อย่า
เร็ว ไม่อยากมี
เนี่ย ตรงเนี้ย
อันนี้อีกสงสารอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวจะเจ็บตัวเข้า
ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย
ใจเย็น
มึงช่วยมาต่อยกับกูหน่อยเร็ว มาต่อยหน้ากูหน่อย
นี่คุณ
ต่อยกูหน่อยดิ เฮ้ย
ใจเย็นๆ ก่อนค่ะ
ฉันไม่ต่อย
ใจเย็นดิ ใจเย็นๆ ก็ได้
มันสูงมันเปรียบ
ค่อยๆ คุยกันนะ ไอ้พวกนี้
มาช่วยต่อยหน้ากูหน่อยดิ จะต่อยไม่ต่อยเนี่ย
ฉันไม่ต่อย
กูจ้าง 100,000 ต่อยไม่ต่อย
เออ สร้างโอ้ยหลัง 100,000 ละ
ทำไม
ไปจูนไอ้นี่ไอ้จับโอ้ย
เอ้ย เจ๊ ใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น เจ๊ไม่เอา เจ๊ไม่เอา ไม่เอา เจ๊ไม่เอา ตัวมันเท่าลูกหมาแค่นั้นเอง
ไม่เอา
100,000 ต่อยหน้ากูหน่อย
ฉันไม่ต่อย
200,000 ต่อยหน้ากู
ฉันไม่ต่อย
300,000 มาช่วยต่อยหน่อย
ไม่ต่อย
ไม่ต่อยกูต่อยเอง
กล้า
ดูสิ เจ็บบ้างไหมเนี่ย ทำไมไม่ต่อยหน้าเขาคืนบ้าง
ไม่เอาจะกลอย
ไม่เจ็บบ้างหรือไง
ใจนี่หว่า
ต่อยเขาคืน
พี่ไม่ต่อยหรอก
ต่อยเขาคืน
ไม่ต่อยพี่ไม่ต่อยกลอย
พี่กล้า ถ้าพี่ไม่ต่อยก็ไม่เป็นไร ในเมื่อเขากล้าต่อยหน้าพี่ทั้งสองครั้งแล้ว ถ้าพี่หมดแต่ขี้ขลาดตาขาว ถ้าอย่างนั้นพี่ก็เอากางเกงของพี่มา แล้วพี่กล้าเอากระโปรงของกอยไปเดี๋ยวกอยนี่เราจะไปต่อยหน้ามันเองพี่
กลอย กลอย
อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปเคลียร์ให้ ได้ลูกพี่
เอ๊ะ มึงก็ไม่ต่อยมันเลยเนี่ย
เฮ้ย ไอ้สูงทั้งสองชนิด นี่ มึงอะเอากำปั้นมึงอะนี่ต่อยหน้าลูกพี่กูได้ ต่อยไปเลย
ฉันไม่อยากต่อย
เอ๊ะมึงไม่อยากต่อยมึงกระจอกแท้อีกระจอกแท้ อีใหญ่แต่ตัวอีกระจอกแท้
เก่งนะเก่งนะคนมีกระนุยนี่
ไม่เอา
เฮ้ยมึงอะ ไอ้ซาดชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับเด็กสี่ข้อระพุ้นะ
ถ้าเด็กที่คอระพุ่มแบบนี้กูจับมัดกับรางรถไฟเหยียบตายแม่งหมด
ไม่เอาเช ที่นี่มันถิ่นเขา เอา
ทิ้งเขาไอ้ นี่ก็ไอ้ตั้มไม่ออกเล่นหรอ
เรามันพวกน้อย ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
แอบตั้มเลยนะ
ไปเถิด
มันว่ามึงด้วย
ท่านขอร้อง
มันว่ามึงด้วย
มันว่าอะไรกู
ร้องว่าไอ้มึงว่าไอ้ดำ
ว่ากูดำเหรอ มึงยังมีปัญหากับกูเหรอมึงกูตีนกูป่ะเนี่ย
เช เชื่อว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้เมาเหล้าแล้วแหละ
เมาอะไร
น่าจะเมากัญชา อยู่ๆหาว่าเราด่ามัน
มึงด่ากูเหรอ
ฉันไม่ได้ด่าพี่
ก็น้องกูมาบอกเนี่ยว่ามึงเนี่ยด่ากู
ไม่ได้ทำอะไรเลยฉันขอโทษแล้วกันถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดงั้นฉันขอตัวลา
มึงจะไปไหน
แยกย้ายไป
ยังไงวันนี้เนี่ยมึงกับกูก็ต้องเห็นดีกันมึงช่วยมามีเรื่องกับกูมาช่วยต่อยหน้ากูหน่อย
ฉันไม่ต่อย
ต่อยไม่ต่อย
ฉันไม่ต่อย
ไม่ต่อยกูต่อยเอง
ไอ้เจ๊เพื่อนมันหาย
ว่าที่ไหนเพื่อนลูกมึงทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย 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 อุ้ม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  ไอ้ชบเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว
โอ้ย
ไอ้เกลิก ลูกเนี่ยแอมฮะใครนำส้มกรุยแม่เวียน เก่งนะเก่งนะปัดกีตา